สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะ ช่วงแนวทางฮานอยวันที่ สิบสี่ กุมภานะคะนะ วันนี้เป็นวันแห่งความรักเนาะ หนึ่งสี่จะมาไหมเนาะ เดี๋ยวแม่เขียนผลแป๊บนะคะ ลืมเขียนผลเมื่อวาน เมื่อวานที่บอกว่า เสาร์อาทิตย์ชอบมา แปดเก้าแปดหก มีใครได้บ้างคะ แปดเก้ามาติดกันสี่วันแล้วเนาะ มาแบบสลับ ไปมานะคะ แบบ นอยพิ นอยปก นอยวีนะคะ สลับกันออกเนาะ แปดเก้าออกมาสี่วันติดแล้วนะคะนะ ค่ะก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ สิบสาม กุมภานะคะ ว่าเลขของทางช่องเข้ากันไหมนะ สิบสาม กุมภานะคะ ที่ทางช่องให้ไปก็เด่น สาม กับ ห้า นะคะ มาดูผลกันค่ะ สาม กับ ห้า พิเศษออก สองศูนย์สอง แปดเก้า นะคะนะ สูตรหลุดนะคะ แต่มาที่ แปดเก้าแปดหก ที่แม่บอกไว้ว่าเสาร์อาทิตย์ชอบมา แปดเก้าแปดหก นะคะ ปกติออกที่ สี่เจ็ดสองสามเจ็ด นะคะ เข้ากันไปที่ สามเจ็ดเจ็ดสาม ตัวกลับนะคะ ตัวเด่นด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ทุกท่านยังจำได้ไหมคะ เบิ้ลหามตามเจ็ดตามเก้านะ นะคะ ตัวนี้ก็คือ เลขหามนะคะ เบิ้ลหามตามเจ็ดตามเก้าก็คือถ้าสามตัวบนนะคะ ออกมาเป็นเลขเบิ้ลหรือหามนะคะ ให้ตามเจ็ดตามเก้านะคะนะ เจ็ดมาเด้งบนล่างเลยนะคะ ทริคนี้อย่าลืมนะคะ ทุกท่านนะ ทริคนี้ก็จะทำให้เราจับตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้ว ปกติออก สี่เจ็ดสองสามเจ็ด นะคะนะ ส่วน VIP ออกที่ เจ็ดเจ็ดสองสามสี่ นะคะ เข้ากันไปที่ สี่สามสามสี่ ตัวกลับนะคะ ที่แม่บอกไว้ว่าแม่ชอบ สี่สี่ กับ สามสี่ นะคะ ในคลิปของวันที่ สิบสาม กุมภานะคะนะ กำลังเลขมาไหมคะ กำลังเลขเด่นที่ เจ็ด กับ หนึ่ง นะคะ มา เจ็ด สองน้อยนะคะ เด้งบนล่างเนาะ แล้วตารางเลขวันนี้ไม่มานะคะนะ ตารางเลขก็ อ่า ตารางเลขไม่เข้าก็เข้าที่แปดเก้านะคะนะ ตารางเลขก็คือจับวนเล่นนะคะนะ ก็คือ วิธีการจับก็คือ สามแปด สามห้า สามหนึ่ง แบบนี้นะคะ เก้าแปด เก้าห้า เก้าหนึ่ง ประมาณนี้นะ การจับนะคะนะ แล้วก็สามตัวก็วนได้เลยนะคะนะ เรามาดูแนวทางของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์กันค่ะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันนี้แม่ฝันเห็นเด็ก นะคะ วันนี้ฝันเห็นเด็ก จะมา หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หรือเปล่านะคะนะ ฝันเด็กเนาะ ก็มาดูแนวทางของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์กันค่ะ วันนี้สูตรเด่นที่ เจ็ดกับสามนะคะ ติดหนึ่งสามไว้ด้วยนะคะนะ เพราะเด่นที่หนึ่ง เด่นที่เจ็ดกับสามเนาะ เจ็ดกับสามอาจมาแค่วิ่งรูดหรืออาจมาด้วยกันได้นะคะนะ ตัวเจาะก็จะมี แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดนะคะ สามเด่นที่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามสี่นะคะ ตัวดาวคือตัวเด่นนะ กำลังเลขนะคะ กำลังเลขเด่นที่ หนึ่งกับสองนะคะ หนึ่งกับสองนะคะ หนึ่งกับสอง แม้ว่า กำลังเลขนะคะ อาจจะมาหนึ่งนะ เพราะแม่ฝันเห็นเด็ก เด็กก็จะมักเป็นหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองแปดก็สวยนะคะนะ สองแปดก็สวย นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสาม ส่วนเลขตารางนะคะ เลขตาราง สองสอง เจ็ดสาม เก้าห้านะคะ ตารางเลข จับ สองสามตัวนะคะนะ ค่ะแนวทางของฮานอยวันที่ สิบสี่ กุมภาก็จะมีแค่นี้นะคะนะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้โชคกับทางช่องนะคะ ชอบ สูตรเล่นตามสูตร ชอบตารางเล่นตาราง ชอบกำลังเลขวิ่งรูดกำลังเลขนะคะนะ ชอบตรงไหนจับตรงนั้นนะคะนะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ